เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไปมาเที่ยวที่บ้านขุนสมุทรจีนจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็ที่นะคะเป็นแหล่งชุมชนท่องเที่ยวของอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ จริงๆนะต้องขอยอมรับว่าบวยนะเป็นคนสมุทรปราการเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยมาเที่ยวที่นี่ไม่เคยรู้จักเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่บวยมาเที่ยวที่นี่เดี๋ยวเราก็มาเที่ยวพร้อมกันละกันค่ะ และตอนนี้นะคะบวยก็มาที่พิพิธภัณฑ์บ้านขุนสมุทรจีนค่ะ
เมื่อก่อนเราทำประมงเนี่ยเราเดินเท้าลงไปในทะเลเลย พอน้ำทะเลลึกเรายืนไม่ถึงชาวบ้านก็เลยคิดค้นว่าจะทำยังไงเพื่อให้เรายืนได้แล้วก็ไปจับสัตว์น้ำได้เขาก็เลยประดิษฐ์
อ๋อ
รองเท้าเขาเรียกขาเกียร์ครับเพิ่มความสูงมีสูงสุดถึงเกือบสองเมตรเรือจำลองขึ้นมาใหม่แต่นี่คือของจริง
หมวกกุยเลย
ประโยชน์ของมันก็ทั้งกันแดดกันฝนครับเพราะว่าเขาเคลือบอย่างดีเลย
อืม เมื่อกี้ดูกระดูกปลาวาฬเนาะคะทำไมมันถึงซัดขึ้นมาแถวนี้คะ
เพราะว่าตรงนี้ครับเราอยู่ก้นอ่าวอ่าวไทยหรืออ่าวรูปตัวกอเราจะอยู่ตรงหัวโค้งกอไก่พอดีเลยเวลาสัตว์น้ำในทะเลครับตายมันก็จะถูกซัดเข้ามาในก้นอ่าวบ้านขุนสมุทรจีนก็เป็นจุดหนึ่งที่รับสัตว์น้ำพวกนี้ด้วยประมาณสองปีที่แล้วก็จะมีตายบริเวณหน้าหมู่บ้านเราอีกตัวหนึ่งเป็นตายตามธรรมชาติที่เขาตายแล้วก็จะลอยถูกซากพัดซากเข้ามาปีหนึ่งก็หลายหลายตัวเหมือนกัน
อืม
แม้แต่ขยะทะเล ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนพอเข้ามาอ่าวไทยมันก็ถูกคลื่นซัดเข้ามาหาเราโฟมหรือเป็นพลาสติกนะครับการย่อยสลายมาหลายร้อยปีล่าสุดปีที่แล้วครับแปดตัน
แปดตัน
ถ้าคุณปล่อยขยะลงสู่ธรรมชาติแล้วครับมันไม่หายไปไหน มันก็ต้องกลับมาหาเราสักวันหนึ่ง
อืม อืมกลายเป็นหน้าที่เราต้องมาเก็บเนาะ
ศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลายชายครับเป็นศาลเจ้าจีนประจำหมู่บ้านบนบานศาลกล่าวขอโชคขอลาภขอพรกันเวลาเขาสำเร็จนะครับเขาก็จะซื้อของเล่นขนมมาถวายเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าเจ้าพ่อเป็นเด็ก
อะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กหมดเลยขอลูกก็ได้หรือว่าเด็กกำลังเรียนหนังสือจะสอบเข้าหรืออะไรหรือว่าเด็กเจ็บป่วยก็มาขอที่นี่ได้ค่ะ
ป้าไก่นะคะ ไก่ทำข้าวต้มมัดห่อใบจากนะคะ ที่ว่าใช้ห่อใบจากเพราะว่ามันจะหอมจะอยู่ได้ถึงสองวัน โดยที่เราไม่ต้องเข้าตู้เย็น ใบจากเนี่ยป้าก็ต้องไปว่ายน้ำตัดตามคลอง แต่ละยอดนะลูกนะก็ไม่ใช่ว่าใช้ได้ทั้งหมดบางทีโคนใช้ไม่ได้ ใช้ได้แต่ตรงกลางปลายก็ใช้ไม่ได้ แล้วเวลานึ่งแต่ละครั้งเราก็ต้องดูเวลาด้วยลูกข้าวเหนียวสวย เวลามันนึ่งนานจริงแต่มันจะอร่อย ก็ต้องหลักเป็นชั่วโมงขึ้นไป
Hey, won't you pour me another? I'm going in. So wish me good luck.
Yeah, I gotta put on my favorite song. I need a boost.
ตอนนี้นะคะเราก็มาจากบ้านขุนสมุทรจีนเนาะมาประมาณกิโลกว่าค่ะ ก็จะมาที่วัดขุนสมุทรทาวาสนะที่นี่เป็นวัดจมน้ำค่ะ
นี่เป็นอุโบสถของวัดขุนสมุทรจีนเป็นอุโบสถที่อยู่กลางทะเลแล้วก็ถูกน้ำทะเลท่วมโบสถ์ตอนนี้จมลงไปในโคลนประมาณเกือบสองเมตร
ค่ะ
ช่วงที่มีพายุเนี่ย
ค่ะ
คลื่นจะซัดขึ้นไปถึงตรงนู้นเลยครับ ขอบสีที่มันร่อนนะครับ
ที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
ใช่ครับระหว่างสีน้ำตาลกับสีขาวเนี่ย
โห อุโบสถหลังเก่าที่โดนน้ำท่วมก็ยังเปิดอยู่นะคะแล้วก็เข้าได้จริงๆ ส่วนเรื่องอาหารก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่หน้าวัดมีร้านตามสั่ง มีซีฟู้ดสดๆให้ชิมกันค่ะ ก็เมื่อกี้เราก็ไปเที่ยวกันมาหลายอย่างเลยเนาะ ตอนนี้นะคะไว้อยู่ที่ขุนสมุทรจีนโฮมสเตย์ผู้ใหญ่สมรค่ะสำหรับคนที่เที่ยวแบบวันเดียวแล้วไม่หนำใจนะ อยากจะพักค้างคืนที่นี่เขาก็มีโฮมสเตย์ให้ด้วยเป็นแบบธรรมชาติมากๆนะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยสงบมากค่ะ ก็จริงๆแล้วจะบอกว่าที่เนี่ยไม่มีอยู่บนแผนที่ประเทศไทยนะคะ แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็ช่วยกันพัฒนาแล้วก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ เปลี่ยนที่เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ ถ้าใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็มาได้ที่บ้านขุนสมุทรจีนค่ะ ส่วนวิธีการเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ จะขับรถเข้ามาเลยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาทำถนนแล้วนะ หรือว่าจะมาทางถนนสุขสวัสดิ์เข้าทางพระสมุทรเจดีย์นะคะ แล้วก็จอดรถไว้ที่ท่าเรือปารีนะคะ จากนั้นก็เหมาเรือเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ไปไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ